ทุกเช้าพระรูปหนึ่งเดินเอาข้าวกล่องเล็กๆไปให้เด็กจนหน้าโรงเรียน โดยไม่เคยถามชื่อไม่เคยรู้ว่าเด็กคนนั้นมาจากไหน จนกระทั่งวันหนึ่งเด็กคนนั้นกลับมาในชุดครุยพร้อมดอกไม้ในมือและความจริงที่ทำให้ทั้งวัดนิ่งงัน อะไรเกิดขึ้นในช่วงเวลาที่ไม่มีใครเห็น ใครคือเด็กคนนั้นจริงๆ และทำไมหลวงพี่ถึงหายไปในวันที่เด็กกลับมา อย่ากระพริบตาเพราะตอนจบของเรื่องนี้อาจเปลี่ยนวิธีที่คุณมองการให้ไปตลอดชีวิต หลวงพี่รูปหนึ่ง เดินออกจากวัดทุกเช้า ถือปิ่นโตเก่าๆที่มีข้าวเพียงพอสำหรับหนึ่งคน ท่ามกลางแดดอ่อนยามเช้า ท่านเดินอย่างเงียบสงบ จนถึงหน้าโรงเรียนประถมเล็กๆริมถนน ตรงม้านั่งไม้ใต้ต้นโพธิ์มีเด็กชายคนหนึ่งนั่งรออยู่เสมอ เสื้อผ้าขาดุงริ่ง รองเท้าข้างหนึ่งขาดส้น หลวงพี่ยื่นข้าวให้ เด็กชายรับด้วยสองมือ โค้งคำนับอย่างนอบน้อม แต่ไม่พูดสักคำ ไม่มีใครรู้ว่าเขาเป็นใคร ไม่มีใครเคยเห็นพ่อแม่ของเขา บางวันฝนตก เด็กก็ยังนั่งรอ ตัวสั่นเทาแต่ไม่ยอมไปไหน ครูบางคนเริ่มสังเกต แต่ก็ไม่มีใครกล้าเข้าไปยุ่ง เพราะหลวงพี่ไม่เคยพูดอะไรเกี่ยวกับเด็กคนนั้น หลายปีผ่านไป เด็กชายหายไปเฉยๆ ไม่มีคำลาไม่มีร่องรอย เพียงแค่มานั่งว่างเปล่าทุกเช้า หลวงพี่ก็ยังเอาข้าวมา วางไว้บนม้านั่ง แล้วนั่งสวดเบาๆคนเดียว จนวันหนึ่ง ขณะที่พระกำลังจะกลับวัด มีเสียงฝีเท้าแผ่วเบาดังมาจากด้านหลัง เมื่อหลวงพี่หันไป ภาพตรงหน้าทำให้หัวใจท่านเต้นแรง ชายหนุ่มในชุดครุยยืนอยู่ ใบหน้ายิ้มทั้งน้ำตา ในมือถือช่อดอกไม้สีขาว เขาค่อยๆเดินเข้ามา เสียงฝีเท้าชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ แต่ในสายตาหลวงพี่ กลับเห็นเงาเด็กชายในวันวานซ้อนทับ กลิ่นข้าวสวยยังอุ่นในปิ่นโต ลมหายใจหลวงพี่ขาดช่วง เพราะไม่คิดว่า เด็กชายคนนั้นจะกลับมาอีก ในวันที่โตขึ้นขนาดนี้ ชายหนุ่มคุกเข่าลงตรงหน้าท่าน วางดอกไม้ลงข้างปิ่นโต แล้วยกมือไหว้อย่างแน่นิ่ง ผมคือเด็กคนนั้นครับหลวงพี่ เสียงของเขาสั่นไหว แต่แฝงด้วยความหนักแน่น หลวงพี่มองหน้าเขา นิ่งไม่พูดอะไร เพียงแต่พนมมือขึ้นเบาๆ และหลับตาช้าๆ ภาพในความทรงจำวนกลับมา เด็กชายตัวเล็กๆที่เคยนั่งรอข้าวทุกวัน ในแววตาไร้ความหวัง แต่กลับมีแววอบอุ่นทุกครั้งที่รับข้าว ทุกคำข้าวของหลวงพี่ คือแรงที่พาผมผ่านมาได้จนวันนี้ น้ำตาไหลอาบแก้มชายหนุ่ม หยดลงบนชุดครุยสีดำ ผมเรียนจบแล้วครับ และผมกลับมา เพียงเพื่อขอบคุณ หลวงพี่เปิดตาขึ้น มองช่อดอกไม้ขาว แล้วเงยหน้าขึ้นฟ้า แสงแดดยามเช้าสาดลอดใบโพลงมา แต่ที่ปลายจีวร ไม่มีคำพูดใดจากหลวงพี่ มีเพียงรอยยิ้มจางๆบนใบหน้าสงบ ชายหนุ่มยื่นห่อผ้าเล็กๆให้ท่าน นี่ค่าข้าวทั้งหมด ที่ผมอยากตอบแทน แต่หลวงพี่ส่ายหน้าเบาๆ มือเหี่ยวยกขึ้นแตะไหล่ชายหนุ่ม สายตาเต็มไปด้วยเมตตา ข้าวไม่ได้ให้ด้วยความหวังอะไรเลย แค่ไม่อยากเห็นใครหิว แค่นั้นเอง ลมพัดผ่านเบาๆ ใบโพไหวราวกับรับรู้ เสียงระฆังจากวัดดังแผ่วจากที่ไกล ชายหนุ่มเงยหน้ามอง น้ำตายังไม่แห้งจากดวงตา แต่หัวใจเต็มตื้น ด้วยบางอย่างที่ไม่อาจอธิบายได้ และในวินาทีนั้นเอง เสียงหนึ่งก็ดังขึ้นจากด้านหลัง เสียงที่ทำให้ชายหนุ่มชะงัก เสียงที่เขาจำได้ดี แม้ผ่านมานานหลายปีแล้ว ไอ้หนูหิวหรือยังลูก ชายหนุ่มหันขวับ มือกำแน่นโดยไม่รู้ตัว สายตาจ้องไปยังต้นเสียง หญิงชราร่างผอม ผ้าถุงซีดเก่า ยืนอยู่ข้างต้นโพ ในมือถือตะกร้าใส่กล้วยหอมกับน้ำเปล่าขวดเล็ก กลิ่นกล้วยหอมลอยมาแต่จมูก กลิ่นเดียวกับที่เขาเคยกิน หลังจากรับข้าวจากหลวงพี่เสร็จ หัวใจเขาสั่น เหมือนบางอย่างในอกจะระเบิดออก ยายยายยังอยู่ที่นี่ เขาถามเสียงแผ่ว หญิงชรามองหน้าเขา แล้วพยักหน้า ยายขายของแถวนี้มานานแล้ว จำหน้าเอ็งได้อยู่หรอก เด็กที่นั่งรอข้าวทุกเช้าใช่ไหม คำพูดนั้นแทงลึกลงในใจชายหนุ่ม ความทรงจำวิ่งกลับเข้ามาอีกระลอก ทุกเช้าไม่ใช่แค่ข้าวจากหลวงพี่ แต่ยังมีขนมจากยายข้างถนน กับคำถามซ้ำๆว่า หิวไหมลูก เขาทรุดนั่ง ยกมือไหว้หญิงชราทันที น้ำตาเอ่อล้นอีกครั้ง ขอบคุณครับ ขอบคุณที่ไม่เคยปล่อยให้ผมรู้สึกโดดเดี่ยวเลย หญิงชรายิ้ม วางกล้วยหอมลงบนตักเขา โลกมันไม่น่ากลัวนักหรอกลูก ถ้าเรายังมีคนที่เห็นใจกันบ้าง ชายหนุ่มเงยหน้ามองฟ้า ใบโพไหวยามลมพัด แดดยามเช้ากระทบใบหน้าเขา ไม่ใช่แค่หลวงพี่ ไม่ใช่แค่ยาย แต่ยังมีความเมตตาอีกมาก ที่หล่อเลี้ยงเขามาโดยไม่ต้องการสิ่งตอบแทน เสียงระฆังจากวัดดังขึ้นอีกครั้ง ครั้งนี้ ดังลึกกว่าทุกที ชายหนุ่มลุกขึ้น หันไปหาหลวงพี่ แต่ตรงม้านั่งใต้ต้นโพกลับว่างเปล่าแล้ว ชายหนุ่มกระพริบตาที สายตามองไปรอบๆอย่างรวดเร็ว แต่หลวงพี่หายไปแล้ว ปิ่นโตที่เคยวางอยู่ ก็ไม่มีแม้แต่เงา เหมือนทุกอย่าง เป็นเพียงภาพลวงตา เขายืนเงียบ หัวใจเต้นถี่ เสียงระฆังวัดยังคงดังแว่ว ยายชราข้างๆเหลือบมอง แล้วพูดเบาๆ หลวงพี่นั่นท่านละสังขารไปตั้งแต่ปีก่อนแล้วนะลูก ชายหนุ่มนิ่ง ไม่ขยับ ลมหายใจชะงักกลางอก แต่ทุกเช้าผมเห็นท่าน เห็นกับตา ได้ยินเสียงสวดได้กลิ่นข้าวในปิ่นโต หญิงชราเพียงยิ้มจางๆ บางเมตตาไม่จำเป็นต้องอยู่ในร่าง มันอยู่ในใจ อยู่กับเราตลอดชีวิต มือชายหนุ่มสั่น เขาก้มมองกล้วยหอมในมือ แล้วเงยหน้ามองต้นโพอีกครั้ง แสงแดดลอดผ่านกิ่ง กระทบพื้นดิน เกิดเงารูปจีวรพาดยาว เงาที่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้นจริง แต่กลับสัมผัสได้ถึงความอบอุ่น ลึกถึงขั้วหัวใจ เขายืนอยู่นาน ก่อนจะค่อยๆถอดช่อดอกไม้ออกจากมือ แล้ววางไว้ที่ม้านั่งเก่า ไม่พูดอะไรอีก เพียงพนมมือขึ้นอย่างสงบ หลับตาลงช้าๆ และยิ้มด้วยหัวใจเปี่ยมล้น ราวกับคำขอบคุณ ได้ถูกส่งถึงแล้ว แม้ปลายทางจะมองไม่เห็นอีกต่อไป เสียงลมเย็นวูบหนึ่ง พัดผ่านเบาๆเหมือนคำตอบจากฟ้า ชายหนุ่มลืมตาขึ้น แสงแดดยามเช้ากระทบใบหน้า เขารู้ว่าความรัก ไม่เคยหายไปไหนเลย เขาหันกลับ เดินออกจากใต้ต้นโพธิ์โดยไม่หันมามองอีก แต่ทุกย่างก้าวเต็มไปด้วยแรงศรัทธา เต็มไปด้วยพลังจากความเมตตาที่เคยได้รับ เขาเดินผ่านโรงเรียน ที่เคยนั่งรอข้าว เด็กๆยังวิ่งเล่นเหมือนเมื่อก่อน เสียงหัวเราะดังไปทั่วลานดิน ในแววตาเขาสะท้อนอดีต สะท้อนความหิวความหนาวความเดียวดายที่เคยกัดกินหัวใจเด็กคนหนึ่ง แต่วันนี้ทุกอย่างเปลี่ยนไป เขาไม่ใช่เด็กชายตัวเล็กอีกต่อไปแล้ว เขาคือผลของความเมตตา ที่เติบโตขึ้นมาท่ามกลางโลกโหดร้าย และในใจเขามีคำสัญญาหนึ่ง สัญญาว่าเขาจะเป็นหลวงพี่ ของใครบางคนในวันที่เขามีโอกาส เพราะเขาเรียนรู้แล้วว่า เพียงข้าวกล่องเดียวในยามหิว อาจเปลี่ยนชีวิตของคนคนหนึ่งไปตลอดกาล ชายหนุ่มหยุดยืนหน้าประตูโรงเรียน มองแผ่นป้ายไม้เก่า ที่เขาเคยเดินผ่านมานับพันครั้งในวัยเด็ก เสียงระฆังเรียนดังขึ้น เด็กหญิงคนหนึ่งวิ่งออกมาช้าๆ หอบลมหายใจถือตำราเก่าในมือ รองเท้าขาดสายรัดหลุดลุ่ย สายตาเธอมองหาอะไรบางอย่าง ก่อนจะค่อยๆเดินไปนั่งใต้ต้นโพธิ์ ที่ม้านั่งไม้เก่าเดิม ตรงที่เขาเคยนั่ง ชายหนุ่มจ้องมองเธออยู่นาน เธอเปิดห่อผ้าบางๆ มีเพียงข้าวเปล่าเล็กน้อยในกล่องพลาสติก เธอเงยหน้าขึ้น สบตากับชายหนุ่ม ไม่มีคำพูดใด มีเพียงแววตาที่เขาจำได้ดี แววตาเดียวกับที่เคยอยู่ในกระจก เมื่อเขามองเงาตัวเองในวัยเด็ก เขาเดินเข้าไปใกล้ นั่งลงข้างๆโดยไม่พูดอะไร แล้วหยิบกล้วยหอมลูกหนึ่ง วางเบาๆข้างมือเธอ เด็กหญิงตกใจเล็กน้อย ก่อนจะยิ้มออกมา ยิ้มเล็กๆที่สั่นไหว ชายหนุ่มยิ้มตอบ และในใจมีบางอย่างแน่นขึ้น อุ่นขึ้น เหมือนวงล้อชีวิต ได้หมุนกลับมาจุดเริ่มต้นอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ เขาคือผู้ให้ ไม่ใช่ผู้รอคอยอีกต่อไป ลมเช้าเริ่มพัดแรงขึ้นเล็กน้อย ใบโพหล่นลงข้างกล่องข้าวของเด็กหญิง เธอหยิบมันขึ้นมา มองอย่างแปลกใจ ก่อนจะเก็บใส่กระเป๋าเสื้อ ชายหนุ่มมองภาพนั้น หัวใจเต้นช้าและหนักแน่น เพราะเขารู้ว่า เมล็ดแห่งเมตตา กำลังเริ่มผลิดอกในใจของใครอีกคน เขาลุกขึ้นยืน ปัดฝุ่นจากชุดครุย มองไปยังลานโรงเรียน ที่เด็กๆวิ่งเล่นกันอย่างไร้กังวล เขาเดินผ่านประตูวัด เหมือนที่หลวงพี่เคยทำ ไม่รีบร้อนไม่ลังเล มือยังถือกล่องข้าวเปล่าที่เด็กหญิงวางคืนไว้ แต่หัวใจเขาเต็มเปี่ยม เหมือนกล่องนั้นบรรจุแสงอาทิตย์ไว้ทั้งฟ้า เสียงสวดมนต์เบาๆดังออกมาจากศาลา เขาเดินตามเสียงนั้นไป นั่งลงเงียบๆหน้าองค์พระ หลับตาช้าๆ และกล่าวเพียงประโยคเดียวในใจ หลวงพี่ครับ ผมจะดูแลต่อจากท่านเอง แสงเทียนวูบไหว เงาของเปลวไฟสะท้อนบนผนังศาลา อากาศภายในเงียบสงบ แต่ภายในใจชายหนุ่มเต็มไปด้วยแรงศรัทธา เสียงระฆังวัดดังขึ้นอีกระลอก แต่ครั้งนี้ไม่ใช่เสียงที่ฟังผ่านหู มันสั่นสะเทือนอยู่ในอก เหมือนเสียงยืนยันจากบางสิ่งที่มองไม่เห็น เขาลืมตาขึ้นช้าๆ มองพระประธานตรงหน้า แสงเทียนทอดยาวไปจนถึงรอยเท้าของใครบางคน ที่เขาจินตนาการได้ชัดเจน ในวินาทีนั้นเอง ประโยคหนึ่งจากอดีตลอยเข้ามาในหัวเขา เสียงทุ้มนุ่มของหลวงพี่ เราอิ่มแล้วก็แบ่งให้คนอื่นบ้างนะลูก ประโยคที่เคยเป็นเพียงคำพูดธรรมดา บัดนี้กลายเป็นคำปฏิญาณในใจเขา ชายหนุ่มยกมือขึ้นพนมอีกครั้ง หลับตาแน่น แล้วลุกขึ้น แสงจากเทียนวาบวูบตามแรงลมที่เข้ามาทางหน้าต่าง เขาก้าวออกจากศาลา ด้วยจิตใจที่ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ใต้ต้นโพ ม้านั่งไม้เก่ายังอยู่ และข้างๆม้านั่งนั้น มีเงาเล็กๆของเด็กหญิง ที่กำลังแบ่งกล้วยหอมให้เด็กคนอื่น เขาหยุดมองภาพนั้น เงียบ ไม่พูดอะไรเลย แต่รอยยิ้มบนใบหน้าเขา อ่อนโยนและมั่นคง เหมือนกับรอยยิ้มของใครบางคนในวันวาน ที่เคยมอบข้าวกล่องหนึ่งให้เขา พร้อมกับศรัทธาในความเป็นมนุษย์ เรื่องราวยังคงเดินต่อไป ผ่านมือจากรุ่นหนึ่ง สู่รุ่นต่อไป โดยไม่ต้องมีใครพูดคำว่าบุญออกมาเลย เสียงนกบนต้นโพร้องแผ่วเบา แสงอาทิตย์ยามสายทอดยาวลงบนพื้นดิน เหมือนเวลาหยุดนิ่ง เพื่อให้ช่วงขณะนี้ถูกจดจำ ชายหนุ่มหันหลังให้วัด เดินช้าๆผ่านถนนสายเดิม ที่เคยเดินด้วยรองเท้าขาดขาดท่ามกลางแสงแดดและความเงียบของผู้คน แต่วันนี้เขาเดินด้วยความสงบ เต็มไปด้วยเจตนา ที่จะเป็นแสงเล็กๆ ให้คนอื่นเดินต่อไปได้ ข้างทางเด็กชายอีกคนหนึ่ง นั่งก้มหน้าอยู่ริมฟุตบาท มือถือลูกโป่งแตกๆ สายตาหวาดกลัวคนที่เดินผ่าน ชายหนุ่มหยุด นั่งลงข้างเด็กคนนั้น ไม่พูดอะไร เพียงแค่นั่งเฉยๆ เด็กเงยหน้ามองอย่างช้าๆ ก่อนจะเห็นรอยยิ้มอบอุ่นของชายแปลกหน้า สายตาเขาเริ่มอ่อนลง มือยังจับลูกโป่งแน่น แต่ไม่สั่นอีกต่อไป ชายหนุ่มล้วงมือในกระเป๋า หยิบขนมปังห่อเล็กๆออกมา วางเบาๆบนตักเด็ก แล้วพยักหน้าเพียงนิดเดียว ไม่มีคำเทศนา ไม่มีคำสอน มีแค่ความเงียบที่อ่อนโยน แล้วเขาก็ลุกขึ้น เดินต่อไปข้างหน้า โดยไม่หันกลับมามอง เพราะเขารู้ดีว่า บางครั้งการเปลี่ยนแปลงชีวิตใครสักคน ไม่ต้องการคำพูดใดเลย แค่ลงมือทำด้วยหัวใจที่ไม่หวังสิ่งใดตอบแทน เหมือนหลวงพี่รูปหนึ่ง ที่เคยหยิบข้าวกล่องหนึ่ง ให้เด็กคนหนึ่ง ภายใต้ร่มโพริมรั้วโรงเรียนในเช้าวันหนึ่ง เสียงลมหอบหนึ่งพัดผ่านอีกครั้ง ใบไม้ปลิวว่อนลงสู่พื้น เด็กชายที่นั่งกับลูกโป่งมองตามเงาหลังของชายหนุ่ม ในดวงตาเริ่มมีแววสว่างจางๆ ขนมปังในมือเขา อาจเป็นเพียงอาหารหนึ่งชิ้น แต่ในใจเด็กคนนั้น มันคือการยืนยันว่าตัวเองมีค่า ชายหนุ่มเดินต่อ ผ่านผู้คนที่รีบเร่ง ผ่านเสียงรถเสียงเมืองที่วุ่นวาย แต่ในใจกลับเงียบสงบ เขาแวะซื้อข้าวห่อจากร้านข้างทาง แล้วหันไปส่งให้ชายจรจัดริมถนน ไม่ต้องพูดอะไร เพียงแค่สบตาแล้ววางไว้เงียบๆ ชายชรายกมือไหว้ ดวงตาสั่นไหวเหมือนจะร้องไห้ แต่น้ำตาก็ไม่ทันไหล เพราะชายหนุ่มได้เดินจากไปแล้ว เขาไม่เคยถามว่าใครลำบาก ไม่เคยรอให้ใครขอ เพราะเขาเองเคยอยู่ตรงนั้น ที่จุดที่ไม่มีแม้แต่เสียงจะเอ่ยปาก ทุกที่ที่เขาไป เขาทิ้งบางอย่างไว้เสมอ ไม่ใช่ข้าว ไม่ใช่ขนม แต่คือศรัทธา ที่หลวงพี่มอบให้เขาครั้งหนึ่ง และในทุกเช้า ก่อนพระอาทิตย์จะขึ้นเต็มดวง เขายังคงกลับไปที่วัด นั่งใต้ต้นโพธิ์หลับตาพนมมือ ปล่อยให้ลมหอบสุดท้ายของยามเช้า พัดผ่านผิวหน้า เหมือนมือใครบางคน ที่ยังคงแตะไหล่เขาเบาๆแม้ในวันที่ไม่เห็นอีกแล้ว เพราะความเมตตาแท้จริงนั้น ไม่เคยตาย มันแค่เปลี่ยนรูป และเดินทางไป ผ่านหัวใจของคนรุ่นใหม่ ที่ยังไม่ลืมว่าตัวเอง เคยหิวมาก่อน และเมื่อเขาลืมตาขึ้น เงาใบโพธิ์สะท้อนลงบนพื้นดิน คล้ายรูปพระสงฆ์นั่งสวดอยู่ตรงหน้า แม้ไม่มีผู้ใดปรากฏ แต่เขากลับรู้สึกได้ถึงการอยู่ของใครบางคน เขายกมือขึ้นไหว้อีกครั้ง แต่ครั้งนี้ไม่ใช่เพราะหน้าที่ ไม่ใช่เพราะความเคารพแบบผิวเผิน แต่เพราะหัวใจลึกที่สุด อยากขอบคุณ ขอบคุณที่เคยไม่ปล่อยให้เขาหายไปในความเงียบ ขอบคุณที่เคยยื่นข้าวกล่องหนึ่งให้เด็กคนหนึ่ง โดยไม่ถามชื่อ ไม่ถามที่มา และไม่ถามว่าเขาจะตอบแทนอย่างไร ชายหนุ่มลุกขึ้น ยืดตัวตรง สายลมยามเช้าสัมผัสจีวรจำลองในชุดครุยของเขา ขณะที่เสียงระฆังวัดครั้งสุดท้ายในวันนั้น ดังกังวานสู่ท้องฟ้า เขายิ้ม ไม่ใช่รอยยิ้มแห่งชัยชนะ แต่คือรอยยิ้มของคนที่ได้รู้คุณค่าของความกรุณา จากนั้น เขาเดินลงจากวัด มุ่งหน้าไปยังโรงเรียนแห่งเดิม วันนี้เขาไม่ได้มาในฐานะเด็กชายที่รอข้าว แต่ในฐานะครูคนใหม่ของที่นี่ ประตูโรงเรียนเปิดออกช้าๆ เสียงเด็กๆวิ่งเล่นดังระงม และที่ใต้ต้นโพธิ์ยังคงมีม้านั่งไม้เก่าอยู่เช่นเดิม เขาเดินเข้าไปช้าๆ วางกล่องข้าวไว้บนม้านั่ง เงยหน้ามองฟ้า แล้วหลับตาลง ข้างในเงียบสงบ ในจิตใจของเขา เสียงหลวงพี่ยังดังกังวานอยู่เสมอ ถ้าเราอิ่มแล้ว ก็แบ่งให้คนอื่นบ้างนะลูก เสียงหัวเราะของเด็กๆ แทรกเข้ามาในห้วงความเงียบ ชายหนุ่มลืมตาขึ้นช้าๆ ภาพตรงหน้าเต็มไปด้วยชีวิต เต็มไปด้วยความหวังที่เขาเคยไม่มี เขาเดินเข้าไปในห้องเรียน นักเรียนตัวเล็กๆหันมามอง บางคนยิ้มบางคนหลบตา แต่เขารู้ดีว่าแววตาพวกนั้นเต็มไปด้วยความคาดหวัง ครูชื่อพี่เมฆนะครับ เสียงเขานุ่มและมั่นคง วันนี้ครูไม่ได้มาแค่สอนหนังสือ แต่จะสอนให้พวกเรารู้จักความเมตตาด้วย เด็กบางคนหันไปมองเพื่อน บางคนยังไม่เข้าใจ แต่ชายหนุ่มไม่รีบร้อน เขาเดินไปหยิบกล่องข้าวที่วางไว้ใต้โต๊ะ แล้วเปิดฝาให้ดู ใครหิวบ้างครับ ไม่มีเสียงตอบ มีเพียงมือเล็กๆยกขึ้นอย่างลังเล เขายิ้ม ยื่นข้าวให้เด็กคนนั้น ก่อนจะหันกลับมาแล้วพูดเสียงเบา แต่ชัดเจน นี่คือสิ่งที่ครูเคยได้รับมา จากใครคนหนึ่ง ใต้ต้นโพนั่นแหละ ห้องเรียนเงียบ เด็กๆเริ่มฟังอย่างตั้งใจ แววตาพวกเขาเปลี่ยนไปทีละน้อย บางคนยิ้ม บางคนเอื้อมมือไปแบ่งขนมให้เพื่อน บางคนกระซิบเบาๆว่าหนูอยากช่วยคนอื่นด้วย ชายหนุ่มยืนนิ่ง มองภาพนั้น และในวินาทีนั้นเอง เขารู้แน่ชัดว่า เมล็ดแห่งความเมตตา ได้งอกขึ้นอีกครั้ง ในหัวใจของเด็กๆรุ่นใหม่ ที่อาจเติบโตไป เป็นแสงสว่างให้ใครอีกหลายคนในวันข้างหน้า ชายหนุ่มเดินออกจากห้องเรียน ปล่อยให้เด็กๆได้หัวเราะ พูดคุย แบ่งขนมและความอบอุ่นให้กันเอง เขายืนพิงเสาตึกเรียน มองไปยังสนามหญ้าที่เคยเป็นเพียงที่สำหรับเฝ้าดู วันนี้เขากลายเป็นคนที่ถูกมอง สายลมพัดผ่านใบหน้าช้าๆ พาเสียงระฆังวัดจากที่ไกลลิบ ลอยมาดังแผ่วในใจ เขาหยิบผ้าเช็ดหน้าจากกระเป๋า คลี่ออกอย่างเบามือ ตรงมุมผ้ามีรอยปักตัวเล็กๆด้วยด้ายสีจาง คำว่าขอบใจนะที่ไม่หายไป เขาเก็บผ้าไว้แนบอก ดวงตาสะท้อนภาพต้นโพไกลๆ ที่ยังคงยืนหยัด แม้ผ่านลมผ่านแดดผ่านฝน และแม้หลวงพี่จะจากไปแล้ว แม้ม้านั่งไม้จะเก่าเกินซ่อม แต่สิ่งที่ยังไม่เคยจางหาย คือความทรงจำที่ผลักดันเขามาถึงจุดนี้ เขายิ้มกับตัวเอง ไม่ใช่เพราะอดีต แต่เพราะปัจจุบัน ที่เขาได้ส่งต่อบางอย่าง ที่ไม่มีราคาแต่ล้ำค่าเกินกว่าจะนับได้ และในวันต่อไป ทุกเช้า ก่อนแสงอาทิตย์จะสาดลอดใบโพธิ์เขาจะยังคงวางกล่องข้าวใบเล็ก ไว้ที่ม้านั่งเดิม เงียบๆ ไม่หวังคำขอบคุณ ไม่ถามชื่อไม่ถามอดีต เพราะเขารู้ดี ว่าเด็กบางคน ไม่ต้องการอะไรมากไปกว่าการได้รู้ว่า เขายังมีค่า แม้ไม่มีใครพูดออกมาเลยสักคำ และในเช้าวันหนึ่ง ขณะเขาวางกล่องข้าวไว้ตามเดิม สายตาก็สะดุดเข้ากับเด็กชายคนหนึ่ง ที่ยืนอยู่เงียบๆใต้ต้นโพธิ์เด็กคนนั้นไม่ได้พูดอะไร เพียงแค่จ้องมองกล่องข้าวบนม้านั่ง ดวงตาเต็มไปด้วยความลังเลและหิวโหย ชายหนุ่มไม่พูด ไม่เร่ง แค่เดินถอยห่างไปช้าๆ ปล่อยให้ความเงียบทำหน้าที่แทนคำพูด เด็กชายค่อยๆเดินเข้ามา มือน้อยๆเอื้อมไปหยิบกล่องข้าวอย่างระวัง จากนั้นก็ก้มหน้างุด เหมือนกลัวจะถูกรังเกียจ ชายหนุ่มยิ้มบางๆ เพราะเขาเคยเป็นเงาเดียวกับเด็กคนนั้นมาก่อน เงาที่หลบสายตาโลก แต่ยังแอบหวังว่าจะมีใครสักคนมองเห็น เขานั่งลงใต้ต้นโพธิ์ ห่างจากเด็กคนนั้นเพียงไม่กี่ก้าว ไม่เข้าไปใกล้ ไม่พูดอะไร แค่นั่งอยู่ตรงนั้น เด็กชายเหลือบตามามอง ก่อนจะค่อยๆนั่งลงข้างม้านั่ง กินข้าวเงียบๆ คำแรกช้าๆ คำต่อมาเร็วขึ้น ไม่นานนัก เขาก็เริ่มมองหน้าชายหนุ่ม เหมือนอยากพูดอะไรบางอย่าง แต่ก็ยังไม่กล้า ชายหนุ่มหันมายิ้ม ไม่คาดหวังคำขอบคุณ ไม่คาดหวังคำพูดใด เพราะเพียงแววตาคู่นั้น ก็เพียงพอจะยืนยันได้ว่า เมตตาเล็กๆ ได้เริ่มต้นใหม่อีกครั้ง ในใจของใครอีกคนแล้ว เช้าวันหนึ่ง ฟ้าสีทองกระจ่าง ลมพัดเบาใต้ต้นโพธิ์ชายหนุ่มนั่งเงียบอยู่ที่เดิม มองกล่องข้าวที่เพิ่งวางลงไป และเด็กชายคนเดิม ที่ตอนนี้ยิ้มได้มากขึ้นเล็กน้อยกว่าวันแรก เขาไม่รู้ว่าเด็กคนนี้ชื่ออะไร มาจากไหน หรือจะอยู่ตรงนี้ไปอีกนานแค่ไหน แต่เขารู้เพียงว่า ในเช้าวันนั้น เขาได้เป็นความหวัง เหมือนที่หลวงพี่เคยเป็นให้เขา ชีวิตไม่ต้องยิ่งใหญ่ถึงจะมีคุณค่า บางครั้ง แค่การหยุดมอง หยิบข้าวกล่องหนึ่ง ยื่นให้ใครสักคนที่ไม่มีใคร ก็คือการเปลี่ยนแปลงโลกทั้งใบของเขาแล้ว ใต้ต้นโพต้นเดิม ม้านั่งไม้เก่า ข้าวกล่องเรียบง่าย และรอยยิ้มเงียบๆ คือเครื่องยืนยันว่า ความเมตตาไม่เคยหมดอายุ ชายหนุ่มเงยหน้ามองฟ้า แสงอาทิตย์ยามเช้าส่องผ่านใบไม้ กระทบดวงตาเขาอย่างอ่อนโยน และในใจเขา ยังคงมีเสียงหนึ่งดังก้องอยู่เสมอ ถ้าเราอิ่มแล้ว ก็แบ่งให้คนอื่นบ้างนะลูก วันนี้ เขาไม่ใช่แค่คนที่เคยหิวอีกต่อไป แต่คือผู้ปลูกความหวัง ให้โลกใบนี้ อบอุ่นขึ้นทีละคำทีละใจ แง่คิดจากเรื่องนี้ บางทีบุญใหญ่ไม่ได้เกิดจากเงินมาก แต่เกิดจากหัวใจที่ยินดีแบ่งปัน แม้เพียงเศษข้าวคำหนึ่ง ก็สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตใครสักคน ให้กลับมายืนขึ้นได้อีกครั้ง หากคุณชอบเรื่องนี้ช่วยกดไลค์แชร์หรือแสดงความคิดเห็นให้กำลังใจกันด้วยนะครับ และอย่าลืมกดติดตามช่องไว้เพื่อรับฟังเรื่องต่อไปที่อบอุ่นหัวใจเช่นนี้